สวัสดี
ไอ้เหี้ยนี่ผ่านแล้วไอ้เหี้ยเอวบางเหี้ยเนี่ยก่อน
โอ้ชิต motherfucker
เอามึงเห็นเหรอมึงเห็น
มึงเห็น เห็นโอ้โหน้ำลายเต็มคีย์บอร์ดเลย
ไอ้เหี้ยได้ลองขับได้ว่ะ โอ้
เดี๋ยวเรา
ย
มาเดี๋ยวลองขอรถเขาดีกว่า เอ้ยไอวีรถมันหรือเปล่าคันนั้น
โอ้ ไม่รู้ดิใช่
เขาเชื่ออ๋อในคีดาระ
แต่ชุดก็โคตรเท่ไอดอลเลย
เออ
โอ้ยกล้อไอ้เหี้ยโคตรเท่
ไหนว่าเดี๋ยวเราลองขอรถเขาดู
ไอ้โคตรไอ้ โคตรอุ้ย500กว่า
ฮะ
วิ่ง500กว่า530อะเมื่อกี้ แล้วกดตีไฟพุ่งตลอดอะโอ้
Can I try your car
โอ้ โอ้เกียร์หนึ่งเกียร์เดียว
ฮะเกียร์เดียวเลย
เกียร์เดียว
โอ้โหโอ้โหดูลุงขึ้นถนนดีกว่าน่ากลัวเลย
ไปทดสอบบนไฮเวย
เขาไม่ตอบเราอ่ะ
์ กี่วะ
แต่พี่ไปไหนละ โอ้โหมันขึ้นไฮเวย์ไปแล้ว
ไปนึง โอ้ย530กว่าเกียร์เดียวเกียร์เดียว530
ใช่เหรอ แล้วมันมีเกียร์ด้วยเหรอนี่ไม่มันมีกี่เกียร์
นี่ มีแค่เกียร์เดียวเดี๋ยววิ่งยาวๆเกียร์หนึ่งเลยเนี่ย
ไหนว่า อีเวนต์ในคันนี้วิ่งเดิมๆคันนั้นตันไหมวะขอดูหน่อยในร้าน530เดิมๆ
โอ้โห
กับเคลื่อนล้อหลัง
เฮียยกล้อโอ้ โคตรเท่
Can I try
เช็ด ไม่สปอนหายไปเลย เย้ ดิบดีถอยเลย ชุดไปโคตรเลย
อ่ะทุกคนผมได้ไปขอรถคนในเซิร์ฟมาแล้วทุกคน อ่ะทุกคนนี่ผมไปขอรถคนในเซิร์ฟมานะเป็นรถ drag สุดน่ากลัวสยองขวัญเดี๋ยวอัดอยู่ไหมโอเคอัดอยู่ ทุกคนเนี่ยเป็นรถ drag ที่ ผมเห็นแล้วโคตรสยองขวัญเลยทุกคน นี่ ดูดิคุณ โอ้โหมันยิงไฟตลอดเวลาด้วยไหนขอฟังเสียงหน่อย โอ้โหไอวิเกียร์ถอยหลังเกือบร้อย
เฮ้ย เอ้ยว้าใช่เหรอ
ใช่ ไหนวะ โอลีเชีย
ต้องชาร์จออก
โอลีเชียโคตรแรง
ต้อง
โคตรแรงหุยเชีย
ต้องชาร์จแล้วออกตัวมันจะไอ้นี่ มันจะยกล้อ เอ้ยเขาถามว่ายูทูบเบอร์หรือเปล่า
มาทุกคนผม จะมาลอง test ดูว่าความแรงจะขนาดไหนโอ้ยพวกนี้มันขับยกล้อเลย เชียยกล้อจริงทุกคน
ยกล้อ ไอ้ก็ตอบเขาได้แหละเขา
โอ้โห โอ้โห โอ้โห530
ไอ้ตอบเขาได้แหละเขาถามว่าข ออยู่ในวิดีโอ
Can I be in the video?
ตอบว่าชัวร์ไหม
But my channel we talking with Thai language ได้ไหม
ใช่
ลากัว ชิตอะไรหายหมดเลย
<laughs> ไม่รู้แต่มันแรงมากๆเอาชนเอา
My channel VR ไทยได้ไหม We talking
ไทยแลงกวจ
ไทย
ผมไม่มีปัญหา
ก็บอกสวัสดีร้องสวัสดีกลับมา
ไม่ต้อง
โอเคสวัสดีกลับไปเลย เขาคนไทยหรืออะไรเนี่ย
ไอ้กันนี้เป็นกากไปเลย
โคตรน่ากลัววิ่ง500กว่า เฮ้ยเขา
ผมก็กินดีที่เลย
โคตรทัสเลตแล้วอะ
ผมก็มีช่องครับพี่
เออเขาว่าเขามีช่องไหนวะอยากเห็นช่องเขาอ่ะ Can you ไว้ เขียนไงวะ WRITE
ใช่ เดี๋ยวขอลองหน่อย โคตรบ้าด้วยเนี่ย โว้ลีชิต
เอาเขาน่าใช้ตันสเลดครับ
ยกล้ออุ้ยเฮ้ยยกล้อเลี้ยวไม่ได้
Eat fry bacon
Official
2,000 years later.
นี่ทุกคนช่องเขาโอ้โห นี่ Eat fry bacon official
ไม่ถูกเนื้ออยู่
<laughs> Nice to meet you มันบอกว่าอะไรเนี่ยบี
ไม่ได้ยูทูบเบอร์อ๋อแปลว่า <coughs> ไม่อยากเชื่อเจอยูทูบเบอร์ไทยเหมือนมันอะเหมือนตัวเองอะ
อ๋อมันคนไทยเหรอ
ไง
ฮะคนไทย
มันแล้วมันเริ่มพิมพ์ภาษาไทยอยู่เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ไม่นึกว่า translate ไงมันภาษาโคตร
ตอบกลับ
translate เลย ไม่ภาษายินดีที่รู้จักคุณอ่ะแบบมันโคตร trans มันเป็นแบบศัพท์เหมือน translate อ่ะ What type you video you would doing ไอวี
เหรอ
translate ให้หน่อย What type
อ๋อ วิดีโอทำวิดีโอทั้งสองคนอะทำวิดีโอชนิดอะไรชนิดไหนทำเกี่ยวกับอะไร
I make about ได้ไหม
ได้
I make about play fishing play ไคโอเคมันเขาเข้าใจว่า play ไคเนี่ย
อะไรวะอะไรเนี่ย
โอเคทุกคนผมก็ได้รีวิวแล้วนิดหน่อยโอเคทุกคนก็ได้เห็นแล้วถึงความน่ากลัวของไอ เจ้ารถบ้าคันนี้ทุกคนวันนี้ผมแทบจะไม่ได้รีวิวเลย แบบเจอคนไทยไงไม่ใช่เจอยูทูบเบอร์ไงทุกคน ใช่ไหม
อ่า
ใช่เจอยูทูบเบอร์แล้วก็นั่นแหละ
อย่า
เรา ไม่ได้ทำคลิปเลยก็ได้รีวิวแล้วนิดหน่อยเอาไว้ว่า โคตรแรงนะทุกคนน่ากลัวมาก เอาว่าใครที่ติดตามช่องผมนะครับจะได้รับคันนี้เลย แล้วก็ใครติดตามช่องผมมาเขาจะได้รับคันนี้เลยจะมาส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะทุกคนใครที่แบบว่าติดตามช่องผมนะ โอเควันนี้คลิปเราน่าจบแค่นี้แหละเดี๋ยวเราหาที่ระเบิดก่อน ไป
โอเคยกล้อคน
ตู้